เจ๊ครับเจ๊ ลูกค้าที่มารับกระทะล้อเมื่อวาน อยากได้รอกแขวนยางอะไหล่มีรุ่นไหนบ้างครับ
อ๋อได้เลย ถามแต่เช้าตอบแต่เช้าโอเคมาเลยค่ะดูกัน รอกแขวนยางอะไหล่ของเรานะคะมีอยู่3รุ่นรุ่นแรกคือรุ่น8รูน็อต8รูน็อตจะมีอยู่2รุ่นคือรุ่นนี้กับรุ่นนี้นี่จะเป็น ล็อกชั้นเดียว คือเวลาหมุนตัวล็อกขึ้น ตรงนี้แล้วสามารถล็อกได้ในตัวเลยนี่เป็นรุ่น8รูน็อตนะคะ8รูน็อตรุ่นที่2ลูกค้าทั่วไปก็จะเรียกว่าล็อก2ชั้นหรือ2จุดเรียก2จุดเพราะว่ามีจุดอยู่2จุดคือจุดหมุนขึ้นลงกับจุดตัวล็อกนะคะตัวนี้คือเวลาหมุนขึ้นหมุนลงตัวนี้จะเป็นตัวหมุนขึ้นลงโดยมีตัวลูกศรขึ้นลงให้เห็นว่านี่คือการหมุนขึ้นลงตัวนี้เข้าที่เข้าไปให้สุดนั่นคือการล็อก2จุดคือตัวนี้นะคะที่เรียก กันว่า2จุดตัวที่3ตัวนี้ค่ะตัวล็อกแขวนยางอะไหล่ใช้สำหรับกระทะ10รูน็อตสังเกตจากตัวล็อกกระทะตัวนี้จะกว้างกว่ารุ่น8รูน็อตนะคะตัวนี้ก็จะเป็นล็อกในตัวล็อกชั้นเดียวนะคะล็อกแขวนยางอะไหล่ของเรามีอยู่3รุ่นก็คือรุ่น8รูน็อต8รูน็อตรุ่นล็อกชั้นเดียว กับล็อก2ชั้นก็ ล็อกกระทะ10รูน็อตนะคะซึ่งของเราเนี่ยแพ็กเกจก็จะเป็นตัวแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะแล้วก็มีโลโก้ QT นะคะในรูปบอกเลยว่าตัวนี้เป็นรุ่น8รูน็อตล็อก2ชั้นมี2จุดตัวนี้เป็นรุ่น8รูน็อตล็อกชั้นเดียวตัวนี้เป็นรุ่นกระทะ10รูน็อต ล็อกชั้นเดียวนะคะแบบนี้นะคะนี่คือแพ็กเกจของเรานะคะค่ะ